ทำไมชื่อเป็น United Game วะ โอเคครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันนั่นแหละนะฮะ ก็ท่านผู้ชมมองไม่ผิดหรอก นี่คือ Gun and Ham map ครับผมนะ map นี้นะเป็น map ที่เอาไว้showcase อาวุธและ map ต่างๆใน Gun and Ham นะ ซึ่งคนทำก็คือซิมแซนคนดีคนเดิมนะก็นี่นะ ข้างล่างมีอาวุธด้วยเนี่ย อันนี้ของดาร์กนะ มีมีดเล็กด้วย อันนี้คือ gun โคน Golden Pan นะท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว อันต่อไปคือขวานของ Murder Gun นะฮะ ต่อไปก็ ham spear นะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นบ่อยหน่อยนะ แล้วก็อันนี้มีดของเนเมซิสซึ่งผมจำได้ว่ามันเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็แน่นอนฮะมัน showcase map ของ Gun and Ham ด้วยนะว่าแผนที่เป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะไปสำรวจกันนะ ตรงนี้นะมันคือหอส่งสัญญาณที่ในซีซั่น1เนี่ยพูดถึงค่อนข้างจะบ่อยนะไอ้ตรงเนี้ยแหละ ตรงนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะผมว่านิมิซิสนะกำลังโชว์เสบียงตัวเองนะว่าตัวเองมีอะไรบ้างก็คือเล2ถุงนั่นแหละ อ่ะฮะต่อไปในหอส่งสัญญาณนะมีวิทยุด้วย ไอ้วิทยุเวนนี่แม่งโผล่มาแค่ตอนเดียวแล้วแม่งโผล่มาไปถึง5นาทีนะแม่งโคตร sad เลย เอาจริงไอ้หอส่งสัญญาณเนี่ยมันจะอยู่แบบโดดๆเลยนะแบบไม่มีอะไรล้อมรอบเลยแต่อันนี้แบบมีแบบพวกตึกมีอะไรล้อมรอบก็แบบอาจจะเป็นแบบคอนเซปต์สำหรับ Gun and Ham ซีซั่น3ว่าแบบพวกเมืองมันจะเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะก็ทำได้ดีมากเลยนะซิมแซนโอเคฮะต่อไปในนี้นะคาดว่าน่าจะเป็นเมืองใหญ่นะฮะ ฮะมีน้ำล้อมรอบด้วยเก็บรายละเอียดได้ดีฮะบ้านนี่คืออย่างน้อยเปลี่ยนสีกระจกหน่อยก็ได้นะ ตรงนี้มีซอยด้วยอู้อันนี้บ้านฮาชัวร์เลยเดี๋ยวก่อนเข้าทางเข้าเดี๋ยวตรงนี้ อ้อโอเคตรงนี้ไม่ใช่กระจก ชึบ อ้อ ปกติอันนี้ต้องเป็นห้องใต้ดินไม่ใช่เหรอเฮ้ยอันนี้นี่มันที่หน้าดำคำเครียดโดนกระทะทองคำตบนี่หว่า อ่ะ wait what ไอ้เคกู teleport ได้ ฮะเดี๋ยวเราทำการสำรวจแถวนี้ต่อนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้จะมีแค่บ้านฮาอย่างเดียวนะฮะบ้านพวกดงพวกดาร์กอะไรยังไม่มี ตรงนี้จะเป็นส่วนของทะเลนะโอ้โหทะเลแม่งนิดเดียวเอง ตรงนี้มีความคล้ายๆกับฉากที่ไอ้ฟันมันโผล่มาครั้งแรกนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Gun and Ham จริงๆนะไอ้เจ้าโซนเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยมันจะใหญ่มากนะแต่อันนี้คือแบบมีแค่นิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรา reset ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งผมเหมือนเห็นหน่วย AATH ด้วย โหซิมแซนเขาปั้น map มาได้อย่างสวยเลย ผลงานเขาแม่งไม่ว่าจะเป็นแบบการปั้นโมเดล Roblox กาวาดรูปนี่แม่ง masterpiece ทุกอันนะฮะ ฮะหน่วย AATH นะแม่ง เหมือนไม่ใช่ Gun and Ham อะแม่ง RTX จัดเลยอะ ฮะเก็บรายละเอียดดีๆฮะมีทรงมีเสาอะไรด้วยแต่ประเด็นคือในหน่วย ATH เนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่าก่อน ถ้าเข้าได้นี่คือแบบโอ้โห อุ้ยเขาแบบเก็บรายละเอียดได้ดีเนาะ เอาล่ะเข้าไป อ่ะฮะตามนั้นแหละฮะโหแม่งโล่งเลยโหแม่งอย่างใหญ่ เขาทำกี่ชั่วโมงวะเนี่ย เอาจริงนะ map นี้มันเดินช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดเขาแบบใส่แบบ HD admin มาผมจะแบบบินแบบรอบ map ทัวร์ได้เลย ฮะรู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเรา reset ไปจุดเกิดก่อนนะ เออว่าผมโหลด RTX ไว้นี่หว่าถ้าเกิดผมเปิด RTX ใน map เพี้ยนี่จะเกิดอะไรขึ้น มา RTX on โอ้แหลกจัดเลยโหหญ้า <laughs> แม่งใสจัดนี่ใช่หญ้ามั้ยเนี่ยอ่าฮะนี่คืออาวุธต่างๆแบบเวอร์ชันเปิด RTX นะแม่งแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยโหขวานแม่ง ham สปง spear อะไรนี่ RTX มากนะ ถ้า map นี้มันบินได้นะจะเป็นอะไรที่สบายมากเลย โอเคฮะนี่คือ map Gun and Ham Showcase นะถือว่าทำได้โอ้โหแม่งโคตรแสบตาอ่ะเนี่ย ทั้ง map แบบเปิด RTX นะโอ้โหโคตรสวย เนี่ยแล้วพื้นที่แม่งอย่างใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวอะไรตรงนั้นวะนะ ท่านผู้ชมฮะผมเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนั้นฮะเหมือนเป็นดอกไม้สีเทาๆไหนลองเดินไปดูดิโอ้โหแม่งอย่างไกลเลยชิบหาย bro รู้สึกว่าจะเป็นโมเดลที่เขาไว้ปั้นแล้วนี่อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลนี่คืออีหยังเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันปืนข้ามมิติฮะโคตรเท่ RTX โอ้โห อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโมเดลต่างๆที่เขาใช้นะโอ้โหเขาแม่งขยันจัดเลยอ่ะ แต่ปืนฮาแม่งอย่างสวยนะท่านผู้ชมแล้วนะอะไรวะนะ มันเหมือนเป็นก้อนอ๋อคือมันเป็นไอ้นี่ใช่ป่ะแบบปืนของไอ้ฮามันยิงมาแบบสามารถยิงออกมาเป็นแบบประตูมิติได้ หรือว่าเขาแบบจะทำให้แบบไอ้เจ้าอาวุธอันนี้สามารถยิงได้เป็นอันแรกวะเฮ้ยเจ๋งนะซิมแซน โอเคฮะก็สำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้ description นะก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะ